ก็ต้องมาพูดถึงนักเตะที่ผมว่าหลายคนคงจับตาไปที่เขาเพราะว่าถ้ามาจริงๆผมว่าจะช่วยทีมชาติไทยได้เยอะเหมือนกันกับตำแหน่งแบ็กซ้ายในวันที่ไม่มีธีราทรบุญมาทันไม่มีศศลักษณ์ไหประโคนในการลุยศึกอาเซียนคัพเควินดีรมรัมย์คือชื่อที่หลายคนนึกถึงนะฮะถ้าอยากให้ทีมชาติไทยทางฝั่งซ้ายเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็ต้องให้เขามาติดทีมเพื่อจะช่วยทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกโดยเฉพาะกับการเล่นเกมรุกในการเติมเกมมาเปิดแล้วใช้บอลเปิดคัตแบ็กเข้ามาเนี่ยนี่คือจุดเด่นของเควินที่แบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่มันผ่านมาถ้าไม่ใช่ธีราทรเองก็ยากที่จะทำได้เหมือนกันแต่ว่ารายงานเองก็ได้พอสืบทราบมานะครับว่าเควินดีรมรัมย์เองก็อาจจะไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในการลุยศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้นะฮะหลังจากที่แม้ว่าเขาจะถอนตัวจากทีมชาติไทยไปแล้ว8 ครั้งนะทำไมถึงไม่ติดมาเพราะปัญหาก็คือเควินยังมีเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนี่ยที่ติดตัวอยู่ทำให้เควินก็คงจะไม่ติดทีมชุดนี้มาส่วนเกมล่าสุดที่เควินลงเล่นในการเจอ BG ปทุมนะฮะก็คือลงเป็นสำรองในครึ่งหลังนะครับแล้วก็เล่นแค่15 นาทีเปิดฟรีคิกแอสซิสต์ให้กับทางดูโบย่าหม่ง BG ได้สำเร็จตีเสมอ 1-1 นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยสภาพเควินหลังเกมเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเพราะว่าต้องโฟกัสไปที่ข้อเท้านะครับจากผลตรวจตั้งแต่ออกมาและก่อนจะถอนตัวทีมชาติไทยเนี่ยเควินก็ข้อเท้ามีปัญหาแพทย์เองก็ต้องให้พักเหมือนกันแต่เควินก็เหมือนจะฝืนเล่นเหมือนกันแล้วก็การบาดเจ็บตรงนี้นะครับมันติดตัวเควินมานานแล้วผมเห็นสภาพเควินแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเขาอยากจะติดทีมชาติไทยแหละแต่ร่างกายโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่น่าจะไหวจริงๆนะครับในการเล่น 90 นาทีกับทีมชาติไทยครับอิชิเองต้องเรียกนักเตะที่มีความฟิต 100% รวมไปถึงฝีเท้าเองก็ต้องมีคุณภาพที่ดีอิชิเคยทำงานร่วมกันมาเพราะว่าตอนนี้แล้วมันไม่มีเวลาให้ไปเตรียมตัวในการจะฝึกซ้อมระยะเวลา 7 หรือ 10 วันหรือมากกว่านั้นนะครับมันคือทัวร์นาเมนต์ที่ยาวแล้วก็หวังผลที่ไทยจะต้องเป็นแชมป์ฉะนั้นนี่คือสาเหตุแหละครับว่าทำไมเควินจะไม่ติดมาไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดีแต่ปัญหาคือยังมีอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาบางครั้งถ้าติดทีมมาจริงๆอาจจะเล่นได้สัก 45 นาทีหรือว่า 60 นาทีซึ่งตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วจริงๆก็ถ้าไม่จำเป็นก็คงจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกจริงๆนะครับก็แน่นอนว่าเราต้องรอต่อไปกับการเล่นฝั่งซ้ายของเควินดีรมรัมย์ไม่แน่ว่าต้องรอไปจนถึงในเดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะครับส่วนเพื่อนร่วมทีมของเควินทางฝั่งซ้ายที่หลายคนอยากให้ติดมานะครับนี่แถมนิดนึงแล้วกันอย่างบดินทร์ผาลาก็ได้รับรายงานว่าคงจะไม่ติดทีมชุดนี้นะฮะก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บก่อนอันนี้และกลับมาอยู่กับท่าเรือลงเล่นเนี่ยเล่นกับ BG ดีก็จริงแต่ว่าเป็นสำรองแล้วก็แมตช์ฟิตในภาพรวมก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ทำให้ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเควินกับบดินทร์ในการจะเล่นร่วมกันในทีมชาติไทยแฟนบอลก็คงจะต้องรอไปก่อนนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ